เป็นการสาธิตวิธีการรีดนะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็นกาว ด้านหน้าตัวนี้เป็น
Low battery, please charge.
สีชิ้นงานนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมาวางใส่กับตัวเสื้ออ่ะซูมเข้ามาเลยค่ะ เปิดเตารีดความร้อนพอประมาณนะฮะ ตัวแผ่นรีดนะคะพี่ แล้วเราใช้ผ้าขาวทั่วๆไปนะจ๊ะ วางทับหน้าน้องเพื่อไม่ให้หน้างานของเราอาจจะเสียได้ หรือ หน้าเตารีดอาจจะดำมาโดนชิ้นงานได้นะฮะ ลองเปิดเบาๆก่อนนะฮะฉันก็รีดปกติ รีดทับไปเลยจ้ะ ตัวนี้รีดทับไปได้เลยจ้ะ
Low battery, please charge.
ติดแล้วจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ สวยงามมากนะแม่ ติดแล้วเห็นนะฮะ ติดแล้วเรียบร้อย เห็นไหมฮะ ติดแล้วนี่ง่ายมาก แต่ถ้าเพิ่มความแน่นเนาะ เรามารีดด้านหลังมันอีกทีหนึ่งนะ
แล้วก็พลิก
รีดด้านหลังพลิกด้านหลังเพื่อให้กาวมันแน่นกว่าเดิม ตัวนี้เราเปิดความร้อนแบบเต็มที่ได้เลย สามารถเร่งความร้อนได้เลย นะฮะ เมื่อกี้พี่ป้อมไม่ได้เร่งความร้อนนะ เพราะว่ากลัวชิ้นงานด้านหน้ามันเสีย
Low battery, please charge.
โอเค นะจ๊ะ